ต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ ทางมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ได้จัดกิจกรรมบริจาคโลหิตให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาล ซึ่งปัจจุบันนั้นมีไม่เพียงพอกับจำนวนผู้ป่วย หลังมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ พลตรีเกียรติศักดิ์วิเวกผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้นำกำลังพลบริจาคโลหิตให้กับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมา สภากาชาดไทย ซึ่งได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ที่อาคารอเนกประสงค์ที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารเข้าร่วมบริจาคโลหิตสำหรับใช้เป็นโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วย และส่งมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดนครราชสีมา และโรงพยาบาลในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะปริมาณโลหิตสำหรับใช้ผ่าตัดให้กับผู้ป่วยนั้นมีไม่เพียงพอสาเหตุก็มาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้มีผู้บริจาคโลหิตลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ไม่สามารถจัดหาโลหิตได้อย่างเพียงพอกับความต้องการของผู้ป่วยที่จะใช้ตามโรงพยาบาล ซึ่งกำหนดเป้าหมายวันละไม่ต่ำกว่า สามร้อย ยูนิตค่ะ ปัจจุบันได้รับโลหิตลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนรับบริจาคโลหิตนะคะ จะมีจุดรับบริจาคเคลื่อนที่ก็ได้มีมาตรการป้องกันไม่ให้มีการถ่ายทอดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางโลหิตไปยังผู้ป่วย โดยจะมีการสัมภาษณ์คัดกรองผู้บริจาคโลหิตเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการได้รับเชื้อจากผู้บริจาคโลหิตไปสู่ผู้ป่วยค่ะ